ทำไมคิ้วผมแน่นขนาดนี้เนี่ย อันนี้คือทรงผมในเรื่องท่าแร่ teaser ออกแล้ว นะครับไปดูกันได้เลยครับผม เหนื่อยไหมเหรอชิลครับวันนี้ชิลมาก เพราะว่า คือจริงๆอ่ะมันปิดกล้องไปละท่าแร่ แล้ววันเนี้ยมันเป็นวันที่ เหมือนเขาเปิดมาถ่ายเพิ่มเขาลองตัดดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากเพิ่มตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยก็เลยเปิดมาถ่ายเพิ่มมันก็เลย น้อยครับแค่แบบ คนละฉากสองฉากอะไรอย่างงี้ สามารถพูดสวัสดีเป็นภาษาเวียดนามได้ไหมภาษาเวียดนามสวัสดีว่าอะไรอ่ะ Xin chào วะ Xin chào มีไหม ถูกไหมครับ Xin chào วะ รอดูหนังรอเลย7เดือนไหนนะเดือน8คือเดือนอะไร August มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมสิงหา7 สิงหาครับ ท่าแรก ไปดูตัวอย่างก่อนเลย ไปดูตัวอย่างก่อนเลย ดูย่างตัวอย่างอะ ผมสามารถทำอะไรกับ สิ่งนี้ได้บ้างอะผมเล่นไม่เป็นอะว่าเราสามารถจะแบบ มัน สร้างความสนุกมากกว่านี้ยังไง ก่อนดูท่าแรกมาดูแสนรักก่อนโอ้ยพี่แปมมาดีแสนรักมาเมื่อไหร่นะครับ แสนรักคือเดือนไหนพี่แปม ผมมีละครอีกเรื่องหนึ่ง ทางช่อง3ชื่อว่าแสนรัก ทำไมเร็วๆนี้อ่ะเขาบอกวันแล้วไม่ใช่เหรอเรายังพูดไม่ได้ถูกไหมครับ ผมจะพูดออกไปแล้วนะ เราเล่น สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม ไม่มีอะไรคือวันนี้เป็นแบบ วันสุดท้ายที่เราถ่ายท่าแร่แล้วเราก็รู้สึกว่า เลิกดึกดี <laughs> แล้วก็ เวลาแบบ เราเล่นอะไรแล้ว พอเราแบบ เลิกแล้ว character นี้เราไม่ทำแล้วเงี้ยก็จะแบบว่าพยายามแบบจูนตัวเองอะเปลี่ยนตัวเองไง มันก็เลยจะ หาอะไรแปลกๆทำซึ่งสิ่งนั้นคืออะไรครับ คือไลฟ์ TikTok เพราะไม่เคยไลฟ์มาก่อน <laughs> ครีมบูดบูดเกลียดมากอะคือตลกมากทุกคลิป สวัสดีครับผม พรุ่งนี้ว่างแล้วนอนครับ วันนี้เลิกดึกไม่เป็นไรชิลสุด ทำไมทุกคนยังไม่นอนกันเนี่ยดึกมากเลยนะ ผมบอกเลยว่าในท่าแร่ ผมรับบทแบบ พลิก character บทบาทมาก ฝนตกไหมไม่ตกครับ คือ เป็นบทแบบถ้าใครเห็นใน teaser แล้วเนี่ย มันจะเป็นแบบ เขาบอกว่าเป็นหมอเหยาใช่ไหม แต่ว่าจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวรอดูเป็นแบบเป็นเหมือน feel หมอธรรมหมอผีหมอพื้นบ้านของฝั่งสกลนครนะ ไปดู teaser เดี๋ยวนี้200กว่าคนตอนนี้นะฮะ ไปดู teaser เดี๋ยวนี้นะครับ เพิ่งเลิกเหรอใช่ละเพิ่งเลิก ทำไมยังไม่เลิกงานล่ะครับผมคุณใครอะ พี่ปิงอะใช่ไหมพี่ปิงปะ ใครขับรถมีพี่คนขับรถขับให้ครับ พูดพื้นบ้านด้วยไหม รอดูเลย รอดูเลย เราอยู่สกลนะเราจะพูดกลางได้ไง ใช่ปะ วันนี้ทำไมถึงไลฟ์ <laughs> อยากทำอะไรแปลกๆอยากลองดูไม่เคยทำอ่ะจริงผมไม่เคยไลฟ์ TikTok เลยรู้ป่ะแล้วพอผมกดไลฟ์เข้ามาปุ๊บอะมันมีหน้าเด้งอะไรขึ้นมาเยอะหมดแล้วเราทำไม่เป็น <laughs> บาทหลวงเลิกกองหรือยังพี่เจมส์เหรอ พี่เจมส์เลิกแล้วครับเลิกกองพร้อมกันแต่พี่เจมส์เหมือนจะมีถ่ายอีกวันหนึ่ง เราสามารถทำอะไรกับไลฟ์นี้ได้บ้างอะ เดี๋ยวปกติเขาไลฟ์เขาทำอะไรกันอะ สวัสดีครับ ผมเพิ่งรู้ว่าหน้าผมแน่นมากเลยเนี่ย ถ่ายที่ไหนอะ ผมไม่รู้แถวนี้มันคือที่ไหนอะมันคือแถวหนองจอก ใช่ไหมน่าจะใช่อ่ะ มันอยู่ในป่ามากแล้วเขาเซตฉากแบบ เซตขึ้นมาใหม่เลย ไม่เคยเจอมีนไลฟ์ใช่ครับมีนไม่เคยไลฟ์ครับ ผมไลฟ์ไม่เป็นทั้งสิ้น ว่า นานมากที่ไม่เห็นเธอไลฟ์ ใช่ ไม่ใช่นานมากแต่หมายถึงว่า ล่าสุดน่าจะแบบใน IG เมื่อหลายปีที่แล้ว มันพูดไม่ถูกอ่ะหมายถึงว่าไปทำงานแล้วบ๊ายบาย DONG กินข้าวยังกินแล้วจ้า คือพูดจริงเลยปะเป็นคนแบบ ไลฟ์ไม่เก่งจริงทำ ยากอะเอาจริง ถ้าให้แบบพูดคนเดียวแบบเนี้ยใช่ปะแล้วมันก็ พูดไปเรื่อยๆอ่ะพูดอะไรอะ แค่ยกกล้องขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมอะ เอาจริงนะ เป็นคนแบบเล่นโซเชียล สำหรับผมคิดว่าผมเล่นน้อยมากอะ ไปทำงานต่อโอเคไปทำงานต่อนะครับสู้ๆนะ คือ มันแบบมันไม่มีคนมาคุยด้วยมันไม่มีคนมาตรงข้ามเลยมันก็เลยไม่รู้พูดอะไรเก็ตปะ แล้วผมเป็นคนแบบ โซเชียลที่ผมเล่นเยอะที่สุดคืออะไร Facebook มั้งแก่มากโคตรแก่เลย <laughs> แบบเล่นแบบ อ่านบทความแล้วก็จะมีแต่แบบบทความยาวๆอะไรเงี้ย แต่ก็ไปทำอย่างอื่นแล้วไม่ค่อยได้เล่นนะ TikTok ก็ดูน้อย TikTok แบบ แต่ว่าก็เห็นคนเล่น TikTok กันก็สนุกดีอะแต่ TikTok เรามันไม่สนุกอะทุกคนเป็นปะแบบ ทำไมอัลกอริทึมผมที่แบบมันแบบ for you มันไม่หนุกเท่าของคนอื่นวะ <laughs> ขอลองหาวิธีทำให้แบบ TikTok ผมมันสนุกเหมือน TikTok คนอื่นหน่อยได้ปะ TikTok ผมมีแต่อะไรไม่รู้อะมันเบื่อแล้วอะ นั่นแหละก็เลยลองไลฟ์ดูแต่ ไม่รู้เป็นไง ใช่ผมโอเคผมบอกทุกคนว่าผมจะพยายามเล่น TikTok แต่ผมแบบ โอเค เป็นคนที่อาจจะ ไม่ชอบเต้นอ่ะหนึ่งเลย <laughs> แล้วก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยได้ถ่ายไม่ค่อยได้ยกกล้องขึ้นมาถ่ายอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ย ดีมไปไหนดีมไปทำงาน มาเต้นเหมือนแปนอ่ะ <laughs> สวัสดีครับวงเดือน เที่ยวกับแก๊งน่านฟ้าอีกเมื่อไหร่ เพิ่งไปกินหม่าล่ากันมาแล้วก็มีแผนไปเยอรมันปลายปีนี้ครับกับแก๊งน่านฟ้า อยากเห็นเต้นน่าเกลียดไม่เอาอ่ะ เต้นแล้ว คือถ้าแบบ ทำอะไรเงี้ยยากเมื่อไหร่จะมาฉะเชิงเทราอีกค่ะ ไม่ค่อยได้ไปเลยครับฉะเชิงเทรา ไม่ได้อยู่บ้านที่นั่นแล้วอะมาอยู่ในกรุงเทพแล้วไปสเปนไหมไม่ได้ไปนะปล่อยเพื่อนๆเขาไปเที่ยวกันเถอะ <laughs> ครับ จะตัดผมอีกไหมอยากให้ตัดปะ คือตอนนี้ผมมีปัญหามากเลยเว้ยเพราะว่า ผมล่าสุดที่ผมตัดผมคือผมไปดำน้ำนะครับแล้วผมอะตัดทรงแบบให้ข้างหน้ามันแบบชี้ๆสั้นๆแบบเนี้ยแล้วมันก็ซอยมาทั้งหัวแล้วพอผมมันยาวอะ ผมมันยาวปุ๊บอะมันเป็นเหมือนหนูแท้อะดูดิแล้วถ้าผมถ่ายรูปแบบเปิดแฟลชนะแบบไม่เซ็ตนะ หัวผมคือแบบเหมือนหนูแท้เลย คือ ต้องไว้ยาวแล้วไม่รู้มันจะยาวเนี่ย ไม่มีงานคิดถึงซีรีส์ค่ะรอก่อนรอก่อนเราถ่ายค้างไว้หลายเรื่องมากเลยเดี๋ยว ปลายปีเนี้ยหนังเรื่องหนึ่งนะ คุณชื่ออะไรเนี่ยเอาหายไปแล้วเนี่ยแนนนี่นะคุณแนนนี่คุณไปดูหนังผมนะท่าแรกผมเพิ่งปิดกล้องวันนี้เอง แล้วคุณก็ไปดู แสนรักด้วยนะปลายปีนี้แหละช่อง3นะ คุณต้องดูนะ ผมแบบ ผมย้ายมา ผมเล่นช่อง3มากี่เรื่องเนี่ยนานแล้วเหมือนกันนะจาก สมัยก่อนเนาะ นานมากนะครับ เแบบไม่ได้เรียกว่าแบบตัวเองมีซีรีส์มานานละ <laughs> เป็นแบบ มีละครอะมีละครอะเก็ตว่า มีหนังมีละครอะไม่มีซีรีส์อะ สมัยยุคแบบเล่นซีรีส์ก็สนุกนะมันแบบ มันเร็วมันเร็วด้วยมันสนุก แต่ตอนนั้นก็สนิทกันมากนะ แสนรักเล่นกับใครบ้างอ่ะมีพีคครับ กองทัพพีคมีพี่ตี มี แม่ตาย มีพี่เจี๊ยบผู้ชายนะ งานเร็วสุดจะเจอเมื่อไหร่เมื่อไหร่วะ นั่นน่ะสิเมื่อไหร่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ ออกงานเท่าไหร่ <laughs> โอ้ลุงตั้มสวัสดีครับ ลุงตั้มนี่คือคนที่แบบตั้งแต่สมัย Love Sick อ่ะผมเล่น Love Sick 2นะก่อนตอนนี้มันมี Love Sick Remake แล้วด้วย